สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน
มาพ้อกับบ่าวท้าวครับ มื้อนี้มากับหลาน มากับหลานครับมื้อนี้ วันหยุดมื้อนี้มานำกัน เอ้า มา หลานว่าอยากกินอันหยังเกาะ ขาหมูตุ๋น ขาหมูตุ๋น คิดชื่อบ่ออก เห็นลุงกินอยากลองเบิ่งครับพี่น้อง ขาหมูตุ๋น ขาคากิ อิหยังแหละ หลายอย่าง เอาน้ำมาซดนำพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวจากทางร้านเพิ่นนะครับ กับผักกรอบ ผักกรอบนี่กำลังหลายพี่น้อง ผักกรอบแหน่ แตงนำ ผักโหระพาพร้อม แล้วก็กระเทียมโทนพี่น้อง เป็นตาออนซอนกระเทียมโทนพุ้นน่ะ มีแต่หัวงามๆ กับผักดอง มา ลงมือเลย คันว่าอยาก
ครับ
หยุมเลย <laughs> เอา จัดเลย จัดเลย หลานอยากเด้ พุ้นน่ะ หนัง จิ้มเลย ลุงกินผู้เดียวบ่มีหมู่เว้าเด้พี่น้อง เอาเลย แซ่บบ่
แซ่บขนาดครับ
แฮนคือลุงโลด ซดน้ำ
น้ำก็อยู่ไกลเนาะลุงเนาะ
เบิ่ง ลุงเฮ็ดป่องไว้ให้ ซดหม่องนี้เด้อ
ครับ
ซดป่อง อื้อหือ แจ่วเปรี้ยว ณ ตอนนี้ หลานว่าเห็นลุงกินเมนูใดเป็นตาแซ่บ หลานต้องกินให้ได้ว่าซั่น ตุบๆ เนาะ
แม่นครับ
แซ่บ แซ่บดีเด้ พี้เนื้อมัน บ่ได้ตัดมา อุ้ย มันขาดง่ายอยู่นี่ โอ้ เอาจั่งใดนี่ ม้วนแล้วบ่ ม้วนใส่เลยเนาะ
แม่น
หลานก็เชียร์ดีขนาดนี้พี่น้อง แม่นโลด บ่กินกระเทียมโทน พี่น้องเพิ่นว่ากินกับอันข้าวเจ้า บ่าวท้าวเอาแบบนี้ละ บ่เจ้าดอกพี่น้อง <laughs> หมูกินหมู <laughs> หมูกินหมู แม่นบ่
แม่นครับ บัดตานี้ไปกินงัว
<laughs> อยากกินงัวหลายกว่าว่าซั่น เดี๋ยวงัวจั่งกิน เดี๋ยวลุงสิพากินอยู่ หลานอยากกินจ้ำจุคราวเดียวนะ ถ้าจุเลิกอย่านอนหลับเด้ คือมื้อนั้น นอนหลับ <laughs> นอนหลับก่อน เป็นไดตัวนี้กับปลาหมึก ตัวใดแซ่บ หือ
ตัวนี้ครับ
หือ ตัวนี้แซ่บกว่า แสดงว่ามักแนวเนี่ย
อ่อมหนูก็แซ่บ
กินได้เบิดพี่น้อง มันมักกิน โอ้ เอ้ย <laughs> มันแต่มันแซ่บเนาะ เงียบลมเนี่ย สิลมแต่ว่าเงียบ โอ้ย ออนซอนหลานกินเด้ ลูกชายก็อายกล้อง <laughs> บ่มานำ โอ้ หนังมันแซ่บเนาะ นุ่มดีขนาด
โอ้
เอา มีหมู่กินก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง เนื้อมันยุ่ยเนาะ ใส่เข้าไปเลย เอาบ่ผักโหระพา
บ่ครับ
พ่อกับแม่ก็โตบ่ใหญ่เด้พี่น้อง <laughs> สงสัยโตเนี่ย โตอวบ โตอ้วนได้ลุงคือ ผู้นี้บ่แม่นลูกกระแตน้อยเด้พี่น้อง ลูกไอ้น้องสาวของสาวสีพี่น้อง วันหยุดหลานนี่มานำ ฉีกออกลูก
ครับ
ฉีกเอาหนังมัน เอากระดูกออกดิ เดี๋ยวลุงจัดการให้ เอา เอา ม้วนเลย เสาร์อาทิตย์ต้องหันบ่าวท้าวมาเข้าค่ายลูกเสือ หลานบ่ได้ถ่ายนำ หม่อนมาเลย ไปมันไปนะ หม่อนถอยแม่ หม่อน ถอยลูก
หมาก็อยากนำครับ
ลอยมาเลย <laughs> อย่าว่าจั่งซั้นเด้อล่ะพี่น้อง พี่น้องมันสิว่า <laughs> เฮาก็อยาก <laughs> อย่าว่า <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> เว้ากันไปเว้ากันมาฮู้ว่าหยัง ส่วน เพราะว่ากินหลายๆ คนเนาะ มันสิญาดกันกิน พยายามอยู่พี่น้อง พยายามหยังวะติ พยายามชวนลูกชายมานำ บ่มา บ่สู้กล้องครับผู้นั้น ผู้หลานนี่สู้ได้ทุกสถานการณ์ ฝนตกแดดออกสู้ได้เบิด ตาแซ่บแท้ตัวนั้น แบบว่านึบๆ เลยแน่น <laughs> มันส่วนหลานกินหน่อย
ลูก
<laughs> ลุงบ่ปากเลย ลุงว่าสิให้เจ้ากิน ไว้เอามาเลย
แบ่งให้
หืม แม่นบ่
แม่นครับ
ย่านบ่เบิดบ่ อื้อหือ กระดูก เอากระดูกมาให้ลุงเว้ย <laughs> ช่วยกันเด้ อย่าลอยเอามาให้ลุงคือตอนกินปลาหมึกเด้ มันเหนียวลูก
แม่น
แฮงเช็ดแฮงเหนียว ลุยเลย อิ่มบ่
ใกล้แล้ว
โอ้ ใกล้แล้วพี่น้อง <laughs> ถามว่าอิ่มบ่ ใกล้แล้ว <laughs> แสดงว่าบ่ทันอิ่มเด้นี่ แม่นบ่
สิอิ่มแล้วครับ ทิชชู่ติดมือ ทิชชู่ติดมือ
เอ้า ทิชชู่ติดมือ สู้อีกเฮา ผู้ละยก โอ้ หลานสุดยอดพี่น้อง สู้อีหลี อุ้ย <laughs> ดิ้น หมูตาย เห็นลูกหลานกินแซ่บ นั่งยิ้มมุยๆ แล้วบ่าวท้าวก็ได้ <laughs> อื้อหือ อุ้ย <laughs> มันแผ่ออก สดบ่ เอา ปันกันเนาะ ของลุงบ่ได้
โอ้ย
<laughs> ฝั่งนี้ของเจ้าเด้อค่ะ นี่จังได๋ กินบ่ส้มผัก หึ ส้มผักใส่นำ จะบ่มันแฮง แกงกินบ่
สิอิ่มละ
เด้หนังมัน ป้าว่าป้าบ่สู้แล้วแนวนี้ว่าซั่น หลานกิน เอาลุงสิซอย
ให้เบิดก็ได้
ฮะ <laughs> ให้เบิดก็ได้วะ แสดงว่าอิ่ม
แม่น
<laughs> เทิงมันๆ นำเนาะ
แม่นครับ
เอา มา ช่วย มีแต่เนื้ออยู่
ขอกินเนื้อ
เอา เอาหนังมันๆ บ่
แม่น
ไอ้เนี่ย แจ่วกับกระเทียมโทน กินใส่กัน กินหลายๆ บ่ได้ เข็ดแข้ว <laughs> หนังก็ให้กินง่าย สองขา อันประเภทมันๆ นี่กินได้บ่หลายปานใดเด้อบ่าวท้าว แต่มื้อนี้มีหลานมากินนำแซ่บ เบิดบ่นั่น
บ่เบิด
หืม บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง อิ่มบ่ลูก หืม อิ่มบ่
แม่นครับ
เอาน้ำ หลานว่าอิ่ม เบิ่ง จัดการก่อน กระเทียมโทนย่านบ่เบิดอยู่ เข็ดแข้ว นั่งพาลุงมัน เป็นมื้อที่ลุงกินขาหมูได้หลาย ได้หลายกว่าทุกเทื่อที่มากินเด้ เพราะว่ามีหลานมากินนำ แซ่บเด้ มัน <coughs> ถอยก่อน กินเกือบเบิดตัวนี้ <laughs> กินแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
ลุงกินนะ เหลือกระเทียมโทนพี่น้อง เคี่ยว <coughs> บ่ได้ถิ่มนะพี่น้อง กระเทียมโทน เดี๋ยวไปล้างเก็บตู้เย็นไว้ เพราะว่าเพิ่งเทลงหั่น คักหลาย ลุงก็กินได้หลายคักมื้อนี้ หลานก็สู้คัก โอ้ คัก แซ่บพี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้มาพร้อมกันกับหลาน เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นวันหยุด วันหยุดพิเศษนะครับ คือเนื่องในโอกาสวันพ่อแม่นบ่
แม่นครับ
ก็ขออวยพรเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อสู่ผู้สู่คน เอา ให้ทุกๆ ท่านนั่นล่ะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะพ่อนะครับ ผู้ใดที่เป็นพ่อนะครับ ปู่ย่าตา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ด้วยพ่อใหญ่นะครับ ลุงป้า ไอ้ลุง <laughs> ให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ บ่คิดก็ให้ได้นะครับ บ่คิดก็ให้ได้คือเก่าเนาะ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนสู่ผู้สู่คนนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวท้าวกับหลานนะครับ มากินหยังเกาะ ขาหมู
แม่น
ขาหมูตุ๋นนะครับ ขาหมูตุ๋นเบิดสองขาพี่น้อง โอ้ ถือว่าหลายเลยได้บ่าวท้าวส่ำนี่ เพราะว่าไอ้มันๆ เลี่ยนๆ นี่บ่สู้ปานใดนะครับ ก็แซ่บๆ นะครับ ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ